ครับตอนนี้เราอยู่ในงาน ไอซ์นะครับของเมืองฮาร์บินนะครับ ซึ่งก็จะจัดทุกปีช่วงมกราถึงกุมภาพันธ์นะครับ เป็นงานที่เอาน้ำแข็งเป็นก้อนๆมาเรียงเป็น รูป สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ เนี่ยถ้ามองไกลๆไปก็จะเห็นนะฮะ กลางคืนเขาจะเปิดไฟนะ
我带你们呢，就四十分钟左右，还能帮你拍拍好看的照片。讲解完之后，直达小朋友玩的区域，像冰滑梯呀、冰迷宫呀、雪圈呐，还有搓冰盘啊，还有我们的冰上自行车等等等等，应该知道都在哪。室内、室外玩冷了可以到室内去吃饭。所以呢，你要听。
นี่ก็เป็นห่วงยางนะครับ ให้สไลด์เล่น จะสวยตอนเปิดไฟนะครับ อันนี้ออกนี่ประตูสี่นะครับ หนาวน้อยกว่าที่เราไปเมืองหิมะนะครับ อันนี้ยังไม่เปิดไฟนะ นี่ก็เป็นน้ำแข็งเป็นก้อนๆนะครับเนี่ย เราออกทางซีนะ มีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะครับ อันนี้ผัวลาก น่าจะเป็นลูกนั่ง